วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่ง HYUNDAI H1 สองจุดห้า DELUXE นะครับ ปี สองพันสิบแปด จุดเด่นของเขานะครับ คือไฟหน้าขนาดใหญ่ พร้อมกระจังหน้าโครเมียม ทำให้ดูหรูหรามากๆนะครับ มาพร้อมแม็กขนาด สิบหก นิ้ว ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ยางใหม่มากๆเลยนะครับ คันนี้เป็นระบบประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะครับ จะเปิดที่ประตูหรือจะใช้ปุ่มกดข้างคนขับก็ได้ สะดวกมาก ๆ เลยนะครับ พวงมาลัย power multifunction อ๋อลืมบอกไปเลยนะครับ คันนี้ไมล์น้อยมาก ๆ แค่ ห้าหมื่น โลเองนะครับ และยังมีหน้าจอด้านหน้าใช้แอปพลิเคชันได้ ไม่พอครับ ยังมีระบบนำทางให้มาอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีกล้องส่องถอยด้วยนะครับ แต่ที่พิเศษเลยก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ด้านหน้ามีจอแล้วนะครับ ด้านหลังไม่ยอมแพ้นะครับ มีจอมาเหมือนกัน เป็นจอแท้จากทางฮุนไดเองเลย เช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ จะดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับ สุดจริงครับคันนี้ มาดูที่เบาะกันบ้างนะครับ เบาะสวยสภาพดีมากๆ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ รถคันนี้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่ง ขนของขนคนสบายมากๆ แถมเบาะคันนี้นะครับ ปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ส่วนใครที่กลัวจะร้อนนะครับ หายห่วงเลยครับ คันนี้มีแอร์ราวนะครับ หลายจุดมากๆ ผมลองมาแล้วครับ เย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารเลยครับ HYUNDAI H1 สองจุดห้า DELUXE ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับ เดือนนี้มีส่วนลดให้ สามหมื่น บาทด้วยนะครับ แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ หรือถ้าอยากให้เราติดต่อกลับนะครับ ทิ้งเบอร์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย รถสวยรถดีไว้ใจได้ต้องที่ RegentHome Car นะครับ